ครับผมสวัสดีครับสอสิริแทรกเตอร์กาฬสินธุ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ สิบแปด กันยา สองห้าหกสาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มี แทรกเตอร์นำเข้าครับเป็น L สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับคูโบต้า เพลาเดียวครับคันนี้เป็นเพลาเดียว สภาพพร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างครับ ก็จะมีควันนิดนึงครับผมก็จะมีควัน นิดนึงแต่เครื่อง ติดง่ายนิ่มครับผม กำลังกำลังล้นเหลือครับคันนี้ พร้อมใช้งานครับผมก็จะมาพร้อมผาน ผานสามนะครับผม ตัวนี้เป็นมีเพลา พี ที โอ ด้วยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาไป ใส่เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องพรวนดินโรตารี่ ใช้งานได้ปกติครับผม ยางสวยๆเลยครับผม ยางใหม่ครับผมทั้งสองเส้นนะครับ เฉพาะยางก็คุ้มแล้วครับคันนี้ สำหรับคันนี้ครับราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทพร้อมจัดส่งฟรีครับผมสามร้อยกิโลแรกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูรถได้ครับผม ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ครับผม ต่อไปก็จะมาทำการ รีวิวให้ได้ชม ระบบ ของการทำงานนะครับ คันนี้รุ่นนี้ก็ต้องเผาหัวก่อนนะครับผม เปิดสวิตช์ครับ ไฟส้มขึ้น เผาหัวนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ต้องได้เผาหัวครับ อ่าครับแค่นี้ติดครับ อ่าเผาหัวใหม่ครับผมไม่ติด ใจเย็นนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือต้องทำการเผาหัวรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นรถตัวนำเข้าครับตัวนี้มาจาก มาจากนอกเลยครับคันนี้ ยางหน้าก็โอเคครับผม นะครับติดแล้วครับผม ระบบไฮดรอลิกปกติดีนะครับ นี่ครับผม ในการวิ่ง รอบคันก่อนนะครับผม เครื่องดีนิ่มครับสตาร์ทติดง่ายครับแต่ต้องได้เผาหัวครับรุ่นนี้ หางไม่มีตกไม่มีกระตุกนะครับ ไฮดรอลิกดีมากครับผม ดูเพลา พี ที โอ กันนะครับ รายงานโดยปกตินะครับผม ราคานี้คุ้มสุดคุ้มนะครับผมราคานี้คุ้มสุดคุ้ม ราคานี้ถือว่าคุ้มมากครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา รถไว้ตัดหญ้าเข้าสวนนะครับผมเข้าสวนตัดหญ้า คันนี้ครับประหยัดต้นทุนครับผม หรือว่าจะเอาเครื่องตัดหญ้าด้วยก็มีให้นะครับ ก็ราคาก็จะบวกเพิ่มมาอีกครับผม แล้วรอเครื่องตัดหญ้าเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมกับเครื่องตัดหญ้า ราคาก็บวกเพิ่มตาม จำนวนสินค้าครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม